เหนียวนุ่มนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับช่อง Mo Smile นะคะ วันนี้หนูก็จะพาทุกคนมากินไอติมนะคะ อากาศร้อนๆแบบนี้นะคะ ตอนนี้หนูก็ร้อนนะ ร้อนมากๆเลย ร้อนจริงๆ แต่ว่าถามว่าหนูจะกินตอนกลางวันไหม ก็ไม่นะคะ เพราะว่ามันจะละลายก่อน ถ้าหนูเอาไปกินที่นานี่ละลายก่อนแน่นอนนะคะ ไป เริ่มกินกันเลยนะคะ เอารสที่หนูชอบที่สุดก่อน ไอติมมีอยู่สี่รสนะคะ สี่รสชาตินะคะ เอ้ย สี่แบบ มีอยู่สี่แบบนะคะพี่ๆ มา เรามาเริ่มกินไอติมโมจิกันเลย ขออนุญาตใช้ปากนะคะพี่ๆ อันนี้มันก็กำลังแข็งๆอยู่เลยนะ ถ้ารอให้มันเซ็ตตัวกว่านี้อีกนิดหน่อย มันก็จะนุ่มๆนะคะ ลื่นๆนะ มา เหนียวนุ่มนะคะ เย็นมาก เหนียวนะคะ เหนียวนุ่ม เราขอใช้ทิชชู่ก่อน อันนี้ก็จะเป็นสตรอเบอรี่นะคะ แต่ว่า
มากินรสต่อไปได้เลยนะคะพี่ๆ เมื่อกี้นะคะ โทรศัพท์หนูมันพื้นที่มันเต็มนะคะ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นรส โอ้ อันเนี้ย 10 บาท หนูชอบมาก มันได้สองก้อน อันละ 10 บาทเท่านั้นนะคะ ตัวนี้ อันละ 10 บาท ได้สองก้อนนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะ มันก็จะเป็นไอศกรีมอยู่ข้างในนะคะ นี่สอง ทุกคน เหมือนหนูกินไอติมอยู่กลางวันนะคะพี่ ร้อนมาก อ่ะ ต่อไปจะเป็นรสนี้นะคะ รสมีสตรอเบอรี่อยู่ข้างใน แกะกันเลย อันนี้อร่อย โอ้ เย็นมากค่ะ พักสักครู่ แล้วเราก็มาต่อด้วยรสนี้เลยนะคะ รสสุดท้ายคือรสมะนาว อันนี้หนูชอบเวลาแบบอากาศร้อนๆนะคะ อากาศร้อนๆแล้วแบบกระหายน้ำนะคะ กระหายน้ำต้องตัวนี้เลย สีเขียวๆแบบนี้เลยนะ ลิ้นเหมือนแช่แข็งไปเลยค่ะ เย็นสดชื่น ส่วนที่เหลือนะคะ ก็เป็นเหมือนที่ตัวหนูกินเลย หนูเอามาวางไว้นะคะ ให้ดูนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบอร่อยนะ 10 บาทเท่านั้นนะคะ ตัวนี้จะเป็นสตรอเบอรี่ มันเริ่มละลายแล้ว เดี๋ยวหนูจะไปแช่เก็บไว้กินวันหลังนะคะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นแบบว่าเคลือบ แล้วก็มีสตรอเบอรี่ข้างใน โอ้ย ละลายแล้วนะคะ อ่ะ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า อยากให้ทำอะไรเม้นใต้คลิปให้หนูเลยนะคะ ฝากกดติดตาม ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆให้หนูด้วยนะคะ ตอนนี้หนูก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะพี่ๆ ฝันดีค่ะ บ๊ายบาย